มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้วันนี้ดนตรีข่าว อ๋อเพราะว่ากลัวบ่มีเสียงมันหนาวแห้งวันนี้อากาศก็ดี
ย่างไป
กินแล้วเดีก็กินกันกับซอสเดี
นี่อะไรติ อันนั้นก็ไม่ได้ไปไทย
เอาเทือกประท่านสิ
เอาตีอาด โอ้เขาเจ้ายิ้มเบอร์ติ
เออลงมากกันยังหอมแก้มอยู่
ตอนไหนนั่น
กินแล้วก็หอมแก้ม
โอ้ยเขาไปกินแถวฉันแล้ว
คนกินแบบว่าข้ามสองข้ามสินะ
เขาออกเงินกันกูละจังร้อยก่อน
คนละเจ็ดร้อย
เรียบร้อย
วันนี้เราเลี้ยงดารา
วันนี้เราเลี้ยงบอสกับซอวันนี้แจ็คกี้กับอาร์ตแล้วก็
พี่วีท
พี่วิทย์นะคะ
เออเพราะว่า
เลี้ยง บอสกับซอ
เพราะว่าบอสกับซอคืออ่าอนุญาตให้พวกเราถ่ายแบบคลิป
ถ่ายคลิปแต่เขาบริถ่ายคลิปบอสกับซอเขากับบ่มีรายได้ส่วนนี้มาอันนี้ก็เป็น
แมน
แจ็คกี้กับบ่ได้บ้านได้รถเด็กกับบ่ได้ถ่ายคลิปกับซอนี่ เออพวกนี้ก็เลย ซอแล้วว่าเลยกินย่างใส่
เออ
ก็เลยได้ซื้อหมูซื้อใส่ มายางสุเพิ่นกินหลังเวทีพี่น้อง
ก็ถือโอกาสถือโอกาสแบบเลี้ยงนะคะเพราะว่าส่วนมากแล้วก็มีแต่บอสกับสอเนาะคนเลี้ยงเฮาบ่ได้เออ
เออ เออ แมน
มันอาจสิบ่หลายแต่ว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจ
แล้วก็ให้ได้น้ำใจก็คือสบาย
ใช่ วันนี้
มันจะเพิ่งก็ดีใจดี
วันนี้แม่หนูมัดตามน้ำจิ้มเองค่ะ
แซ่บหลายติ
แซ่บฉันฉัน
เข้มกับเข้มพี่น้องเข้ม
ฉันภูมิใจแห้ง
ทั้งเข้มทั้งสมทั้งสมทั้งเข้มจะไปเสีย
ฉันภูมิใจแห้งใช่ไหมน้ำจิ้มฉันแซ่บเมื่อนี้มัน
อร่อยอยู่อร่อยอยู่ให้อยู่ให้ให้ให้
เอาฉันดีใจบักครั้งเลยแต่ว่า
ไปไปซิม
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
ไปไปซิมไปซิม
มามา เออภูมิใจแห้งพี่น้องเมื่อนี้น้ำจิ้มแซ่บ เออร้านนี้มากินน้ำกัน น้องนัดลงเองเออนี่จังเลิศเลิศ
เขาอิ่มแล้วเขาอิ่มแล้ว
ฉันภูมิใจแห้ง
อีอาร์ตมันโฆษณาว่าน้ำจิ้มมันแซ่บแซ่บอยู่บ่ นั่นแล้วก็เบปากอาร์ต
กระแซ่บมันดิกระเบื้องที่ละนั่น
อ๋อ อ่าอ่า
ครับต่อ
เอามาเข้ม แซ่บอยู่ฮอทดอกแดงๆ เออ
นี่นะพี่น้อง
กินอิ่มไปนี่ หัวจะกินอะไร บ้านนี้อาร์ตตัว
โอ้ข่อยแล้วมีความสุข
ว่า ผัวก็มีความสุขตัวเมียมาเฝ้าเนาะ เมียมาเฝ้าผัวก็จะมีความสุขความอย่าง
ก็ว่าผู้จัดการมาดูแล
เอาผู้จัดการนี่อย่างเมีย
กับ
เมีย
กับคนของใจผู้จัดการมาดูแล
ก็เลยฉัน บ่ฮู้จักเนาะอาร์ต
เออ
มันก็บ่เคยมีผู้จัดการเนาะ
เออ กระเทยมีแต่จัดการเขาเนาะ
ไว้
ไอ้พวกจับของขวัญสามสิบ
สามสิบ
เอาเบิ่ง หกจังหวัด ห้าร้อย
ตั้งค่าเท่าไหร่
ยังไม่ได้ตกลงกันในกลุ่ม
ห้าร้อยละพอดี
สามร้อยมั้ง
สามร้อย
พี่กายเท่าไหร่
พี่ไก่ พี่ไก่ห้า
พี่กายหาบ่สามหรือห้า
หาเลยบอกว่าว่า
สามร้อยพี่กายเนี่ย
สามร้อย เออกับสามร้อยละมาจับสลากน้ำกันเด้อพี่น้องวันที่สามสิบเด้อมาจับสลากกับมาล้ำใจกันร้อยนะคะ
วันที่สาม
มาไล่บ้านเอบีว่าไม่หน่อยได้พี่ไก่แม่นบ่
แมน
มาไล่บ้านเอบีผู้ใดใดแน่ว่าเจ้า
อ๋อเขาไม่ได้หยังยังยัง
พี่กายอันนั้นไอ้เป็นมะเร็งได้ของกันรางวัลไง
เออไอ้รางวัลใหญ่มีแหวนพอดีเจ้ามีแหวนมีหยัง
ไปมีแหวนทองสิบวง
เออ มีแหวนเรามีเงินอะไรอะไรพวงละพันพวงละห้าร้อยห้าหยัง
พี่กายรางวัลหลายอยู่อย่างนี้
เอาพระเจ้าเป็นผู้จับ เออ มาได้พี่น้องมาจับสลากน้ำกันนะคะ เนี่ยโอ้ยโอ้ย
บ่แม่นเขาไปตัดต่อแหมแฟนคลับตัดต่อ
ซันตาเอาไปตัด อ๋อ จอดซันตา
เอโอ
ปีที่แล้วงบ
ปีที่แล้วเรา
สาม
สามร้อย
งบสามร้อย
ร้อยอ๋อ
เออแม่สามร้อยสามร้อย สามร้อยกับสามร้อยเอา
วันที่สามสิบนะครับมาจับฉลากกับใจเกินร้อยพี่น้อง เอออีจวง
เบิ่งคะแนน
อาโทรหามันสามสายสี่สายบลาบ บลาบหรอก บลาบ
เอามาอย่างก็มีอันนี้คืออย่าง
บลาบ
มันบอกว่าวันหยุดจะมาวุ่นวายอะไรแม่นมา